เอา ตาม ทุกคน ยั่วๆ จ้า <laughs> ฮัลโหล สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI มื้อนี้เฮามาตำบักหุ่งอยู่นากับน้องสาวเนาะ ลูกอาว
สบายดี
มาสองคนสามคนกับตากล้อง แล้วก็มีหลานสาวคนหนึ่ง สี่คนเนาะทุกคน
แม่น
มื้อนี้มาตำบักหุ่ง มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ เพราะว่าตำบักแตงไปแล้วทุกคน อยู่เฮือนครัวเนาะ มื้อนี้ก็คือเฮามาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ เพราะว่าช่วงนี้คือกักตัวอยู่บ้านเนาะทุกคน เพราะว่าโควิดระบาดแฮง มื้อวาน มื้อกี้นี้เนาะ เห็นเขาเจ้าลงว่าโควิดระบาดฮอด 800 คนแล้วเนาะทุกคน นับทั้งอันสะสมแต่ปีกาย ปีกายก็ประมาณ 50 คนนี่แหละทุกคน แล้วก็ตอนนี้คือ 800 ปลายคนแล้วเนาะ เป็นตาย้านแฮงเนาะทุกคน เอา บัดนี้เฮามาแนะนำวัตถุดิบการตำบักหุ่งของเฮากันเลยเนาะ เอามาเบิ่ง มีหยังแหน่ มีหมากเผ็ด แล้วก็มีหมากเหลน หมากเหลนเน่าหมดเลย เพราะว่าปิดตลาดเนาะ บ่มีตลาด แล้วก็มีหมากผักเทียม แล้วก็หมากนาว หมากถั่วยาวเนาะทุกคน แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือกะปิ แล้วก็อันนี้ เกลือ
ขาดบ่ได้แท้ๆ ก็คือครก
เกลือ แป้งนัว น้ำตาล เตรียมมาละเอียดเลย แล้วก็มีบักหุ่งเหยาๆ <laughs> ใหญ่ๆ เหยาๆ ถ้าบ่พอตำสองหน่วยเลย เฮาตำหน่วยหนึ่งก่อน
เอาสิไปปอก
บัดนี้ เอา เฮาจะแบ่งหน้าที่ของไผของมันเนาะ ให้หลาน ให้น้องสาวเป็นผู้ปอกอันนั้นหมากหุ่ง แล้วก็เฮาเป็นผู้ตำเนาะทุกคน เกลือจะโตได้บ่พออีกแล้ว เอาตัว หมากพริกใส่จักหน่วยดี สามหน่วยเนาะ เพราะว่าสูบ่กิน
ใส่หลาย
เกลือ นี่คือน้ำตาล บวงลูก เอาบวงมาให้เลย เตรียมมาละเอียด เกลือใส่พอประมาณ เดี๋ยวใส่เค็มหลายก็กินบ่ได้ น้ำตาลของมัก <laughs> แป้งนัว นัวๆ จะได้แซ่บๆ
ได้แล้วเนาะ
แล้ว
ตกแล้ว
เอาตามมานี่นะ มันกินนี่ มันกิน นี่ลงกะปิ กะปิบ่ใส่หลายติ บ่ใส่หลายเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าอันบ่มักกินกะปิ
อ้าว เฮ้ย ครูวะ
มันตื่นเต้น เอาหมากเลนลง แล้วก็เอาหมากถั่วลง ขี้มือล้วนๆ <laughs> อ้าว ตำแล้วแล้ว ซิมเบิ่ง ซิมเกลือ อู้ อร่อย แซ่บ แซ่บอีหลี บ่จำเป็นต้องปรุงแทนอีกเลยบาดนี้ แซ่บ เอามา ฮ่า อันนี้เอาไว้
แนวนั้นแหละแซ่บ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ຊອຍແລ້ວ ໜ້າຕາມັນກໍເປັນແບບນີ້ ເອົາໃສ່ເລີຍ.
ແຊບ ແຊບ ບັກຫຸ່ງນີ້ບໍ່ຕຳບໍ່ແຊບຕິ ຕຳເລີຍ.
ເຄື່ອງປຸງຄືວ່າ
ກໍຊົ່ວເຮັດໜ້ອຍເນາະ ອັนใดก็ว่าหลาย
มีแนวใส่แล้วเนาะ มะขามขั่วมา มะขามใส่มันแซ่บ
เจ็บท้อง ส่ำนี้พอ โอ้ อร่อยสุดยอด ตำไข่ได้แล้วได้นี่ <laughs> นี่ โอ้ แซ่บอีหลีเด้อ ช่วงนี้หายากเด้อ แบบนี้นะ ตำเอง มา ผู้ใดอยากกิน อยากกับอันนี้นะ มา เอามือจับเอาเนาะ
โอเค
นี่นะ คือมันเจ็บ บ่กินแล้ว โอเค ตอนนี้เฮาสิกินแล้วทุกคน น้องสาวเพิ่นบ่กินแล้ว ลาวว่าเผ็ด <laughs> ใส่ได้สามหน่วยซื่อๆ มาเด้อทุกคน ยั่วๆ จ้า <laughs> อร่อยสุดๆ บ่เคยตำแซ่บแบบนี้จักเทื่อ เทื่อนี้แซ่บสุดๆ เลย
เผ็ด เผ็ด เผ็ด
บ่เผ็ดบ่แซ่บเลย เอามือจับเอาซะ บ่สะใจ <laughs> เออ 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 บักถั่วกรอบดี คำใหญ่ๆ ให้มือกล้องกินเนาะทุกคน มือกล้องก็คือน้องไส้ของเฮา แซ่บบ่ ฝีมือใส่ได้บ่
ใช่ได้
ตำไข่ได้บ่
บ่ค่อย ได้เลย
อู้ กินคำใหญ่แหละ น่าจะแซ่บ เบิ่งหน้า สีหน้าก็ฮู้
แซ่บอีหลี
คือหยัง ผู้นี้ลาวบ่กินตำบักหุ่งเนาะทุกคน
บ่เอา
เพราะว่ามันเผ็ดแฮง ลาวบ่กินหมากเผ็ดนะ อะโล คำใหญ่แท้ สิกินหมดเลยตินี่ โอ้ สุดยอด
แซ่บเด้
เห็นฮอดพ่อพุ้นน่ะ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็มีแต่ส่ำนี้เนาะทุกคน ขอบใจที่เบิ่งจบเนาะ ถ้าผู้ใดมักคลิปแบบบ้านๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อทุกคน ตอนนี้คือกำลังสิค่ำแล้วเนาะ เฮาก็สิกลับบ้านแล้วทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะทุกคน ขอบใจ